เป็น ความงดงามนะคะอีกหนึ่งรูปแบบนะคะซึ่งเราเองก็มีความสุขมากๆเลยค่ะในค่ำคืนนี้ค่ะ
เล็งใส่โต๊ะประธานเลยนะครับ
ไม่นะ
ฮะ
เปล่า
แล้วก็เลี้ยวด้วย
เขาบอกว่าชีวิตคู่ไม่ใช่มีแค่เส้นตรงนะคะก็ต้องมีเส้นโค้งทางโค้งนะคะเราก็ต้องที่จะดำเนินไปพร้อมๆกันค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วเจ้าสาวในค่ำคืนนี้นะครับชื่อเล่นชื่อน้องป้อมครับนางสาวณัฐริกาจำปาปรีดาเป็นชาวหนองคายครับเป็นบุตรคนแรกจากพี่น้องสองคนเป็นบุตรของคุณพ่อมนตรีและคุณแม่ลัคนาจำปาปรีดาครับจบปริญญาตรีบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุมปัจจุบันรับราชการที่กรมราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรีครับ
ส่วนเจ้าบ่าวนะคะคุณเอกชัยพงษ์จันทร์หรือว่าน้องเอกนะคะเป็นชาวหนองคายค่ะเป็นหลานชายของคุณป้าเหี่ยวนะคะหรือว่าคุณป้านันทชพรค่ะธนปรีชากุลนะคะจบการศึกษาวิทยาลัยเทคนิคหนองคายปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวอีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นบอกว่าเจ้าบ่าวมีเซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่าขึ้นมาแล้วถือช่อดอกไม้บอกว่าพี่ผมขอเถอะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
จะคุกเข่า
จะมอบยังไงครับ
จะมอบยังไงครับอ่ะนับพร้อมกันนะ นับพร้อมกันนะคะคุกเข่า1 2 3
เย้
อิจฉาแล้วสิ
เคยแล้วครั้งหนึ่ง
เอาเหรอเอาเคยแล้วเหรอ
เอาละครับผู้ที่ดีใจไม่แพ้กันเลยครับ ในงานในค่ำคืนนี้นะครับที่จะได้ถือโอกาสนี้ได้ขึ้นมา ร่วมเป็นสักขีพยานในงานฉลองมงคลสมรสในค่ำคืนนี้ครับลำดับแรกนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายทางเจ้าสาว
ชลาก็มาก่อน เชิญครับเข้ามานะฮะ
อ่ะ
พร้อมไหมครับ
คุณเอกจับเอวเจ้าสาวดิเดี๋ยวตกลงไปนะน่ะ
จ้า
คุณเอกประคองไว้นะครับ
ประคองประคอง
ประคองเหมือนจะเอารถขึ้นมาตั้งนะฮะประคอง จึ๊บ ประคองไว้นะครับ
อ่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ นับพร้อมกันนะ5อ่ะ นับแบบไหนพี่เอา3เลยเหรอ
หนึ่งสองซ้ำสิบ้าน
เอาเหรอ
งั้นเหรอ
เราต้องซ้ำ
โอเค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 
โอ้บ้านเราต้องซ้ำนะ
พร้อมพร้อมพร้อม หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยอุ้ยมีโผล่เข้ามาเลย ใจเย็นสิครับขยับเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
ไม่ ตะกี้ขอโทษนะคะไม่ได้สงสารน้องๆข้างล่าง
สงสารใครจ๊ะ
ตากล้องผม
สงสารช่างภาพ น้ำเต็มเลนแล้วค่ะตอนนี้ต้องขอเช็ดก่อน
พร้อมครับ
ตากล้องผมเปียกหมดเลย
อ่ะพร้อมพร้อม
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม
เย้
เชิญเชิญเชิญเลยเชิญเลยเชิญ
ว้าว
เย
เลย
ขอเชิญ้ผู้โชคดี
เชิญบนเวทีค่ะ
อุ้ย จะไปไหนกันหมดอ่ะ มีใบ
เดี๋ยวแบ่งคนละดอก
น้องๆมีใบร่วงอยู่ข้างล่างจะเก็บใบไปด้วย
พี่ถ้าใบนี่5 ปีเลยนะน่ะ
<laughs>
อ่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ว้าว
เก็บภาพหน่อยเก็บภาพเก็บภาพ
ถ่ายรูปเก็บภาพเก็บ
ว่าที่เจ้า
เก็บภาพหน่อย
ภาพ
สาว
ฮะพี่
ว่าที่ เจ้า
ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนะที่รักฉันนั้นอ่อนใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้